ชุดต่อไปชุดต่อไปนะครับท่านผู้ใหญ่ขันชัย เง่าน้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ เรียนเชิญครับ
ใส่บ่มีนะ จักมีนะรู้ละนั่นไงเลย
ท่าน พุทธา นำเสา แทนท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเชิญครับ
นั่นแหละไปธุระนั่นเลย ปีไปแทง เออ หลายโตมากอยู่เลยไม่เอ็ดแล้วเข้าทำแล้วเสื้อทำมันบ่ออกยากแล้ว ออกยากได้ มันได้เข้าไปนะ ได้บ่ได้ก็ได้สู้อยู่ฮะ
แต่สามตัวยังคิดแล้วคิดอีก เมื่อกี้เขาถึงเขาไป
อืม เด็กก็เลย ได้ซื้อ อืม
ขอนิมนต์พระครูวิชัย ญาณวิวัฒน์เจ้าคณะตำบลนาวา และเป็นพระผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ครับ
อืม อืมศูนย์สอง อืมตรงมาซื้อสองตัว อืม อืม ครับบ่ได้เงินเลย มันบ่ได้ง่ายบ่ได้เงินป๊อบแป๊บเดียว กินกาแฟอยากนอนอยู่คนเดียว อะไรมากินแล้ว ไอ้ปุ๊ก
เด็กโซ่ผ้าไปทำหลัง เอาดิแห้ง โยนไปทางนี้
อันมันยังไม่พอ
ลำดับต่อไปนะครับ ท่าน ผู้ช่วย ลำไพนาม ผู้ช่วยลำไพนามเสานะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสาม อย่าเรียนครับท่านผู้ช่วยลำไพครับ
อ้วนอ้วนเสมอของเรานะ ไม่ได้ลองคนให้อ้วนแข็งรีบ
ตาวิ่งบอลนะไอ้บอลในบ้านเราเล่นเต็มที่แล้ว กล้าแสดงออกเรา เออเอาจริงเอาจัง สั้น
ขอนิมนต์ท่านพระครูประโชติศาสนการ รองเจ้าคณะอำเภอนาว่าวัดศรีมงคลได้เป็นพระผู้พิจารณาพระบังสุกุลขอนิมนต์ครับ
เป็น ไม่เป็นไม่กลัวเฮ้ย โอ้ย
ชุดต่อไปนะครับอนุญาตเรียนเชิญท่านอดีตกำนันตำบลเหล่าพัฒนา ท่านสมหวังนามเสา เชิญครับ
ขอนิมนต์ท่านพระครูสุตตะเจติยานุการ เจ้าคณะอำเภอนาว่าได้เป็นพระผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ครับ
อืม ยาพรกูลูกก็ได้อุ้มลูกน้อย ให้ว่าลูกน้อยก็บอกให้ บอกไว้ไม่ให้ยอง เอาไหม
และท่านต่อไปนะครับ ท่านคุณครูชุนชาเคนชัยวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนบ้านนาน้อยอนุญาตเรียนเชิญครับ
โอ้ก็มาคั่วมาคุกให้
ไข่เบียร์ก็ยันเมาหั้นเนาะ
น้ำเขานะ อืม
ขอนิมนต์ท่านพระครูวิเวกธรรมานุกูล เจ้าวาดวัดป่ากาญจนารามได้เป็นพระผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ครับ
ลิจูคนนี้ลิจู เป็นจูอย่าพันล้มเลยเนาะ
ลำดับต่อไป ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาน้อย ท่านศิลวุฒิบุพศิริอนุญาตเรียนเชิญครับ
อืม มีอยู่เนาะ
ขอนิมนต์ท่านพระครูโชติธรรมาภิรัตน์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอนาว่า ได้เป็นพระผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ครับ
อืม อืม เออไม่นั่งเข้า เออมานั่งอยู่บ่ฮ้อนจัง
เหนื่อย
อันนี้กำลัง
ท่านท่านประธาน มาพอดี ท่านอดีตรอง ท่านสุภชัยโพสุนะครับมาพอดี ต่อไปนะครับ จะได้นำเรียนประวัติของพระอธิการเจริญจิตตคุโท อดีตเจ้าวาดวัดศรีสมพรบ้านนาน้อย ก็สังเกตโดยท่านคุณครูวินัยแสงศักดิ์นะครับเรียนเชิญครับ
พฤกษ พระกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา น้อมกราบนมัสการ พระมหาสมัครววรปุณโณรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม พระเถรานุเถระ ภิกษุสามเณร ที่เคารพ ทุกท่านท่านเรียนท่านประธานในพิธีท่านสุภชัยโพสุ และแขก ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กับผมนายวินัยแสงศักดิ์ ข้าราชการครูบำนาญได้รับฉันทานุมัติให้เป็นผู้ ดำเนิน ให้เป็นผู้ประวัติโดยสังเขปของท่านพระอธิการเจริญจิตตคุตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีสมพร บ้านนาน้อย ผู้ ภาพในวันนี้โดยสังเขป ประวัติด้านชาติกำเนิด พระอธิการเจริญจิตตคุตโต เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่สี่ หมู่ที่สาม บ้านนาน้อย ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม เป็นบุตรของพ่อใบ แม่พานามเสา มีญาติพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวนสิบคนได้แก่ หนึ่ง พ่อเลียนนามเสา สอง แม่ล่ำนามเสา สาม พ่อลายนามเสา สี่ พ่อหลวยนามเสา ห้า แม่ละเหลานามเสา หก พ่อแหลวนามเสา เจ็ด แม่หลอดนามเสา แปด แม่ไหลนามเสา เก้า พ่อหลวนนามเสา ทั้งเก้าท่านได้เสียชีวิตแล้วนะครับ และสิบ พระอธิการเจริญจิตตคุตโต ผู้มรณภาพ ประวัติด้านการศึกษา หนึ่ง การศึกษาทางโลก ท่านจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านนาน้อย การศึกษาทางธรรม เมื่อยังเยาว์วัยเคยบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านข่า จนคล่องแคล่วในพระธรรมในระดับหนึ่ง เป็นผู้มีพระธรรมนำชีวิตมาโดยตลอด เมื่ออุปสมบทเป็นภิกษุในบวรพุทธศาสนา ท่านมีวิทยาฐานะนักธรรมชั้นตรี ประวัติการครองเรือนและการประกอบอาชีพ ขณะเป็นฆราวาสท่านได้สมรสกับแม่เตียงนามเสา มีบุตรด้วยกันสามคนคือ หนึ่ง นายเอกชัยนามเสา เสียชีวิตแล้ว สอง นายเสกสรรนามเสา ยังมีชีวิตอยู่ และสาม นายชาตรีนามเสา มีชีวิตอยู่ ขณะเป็นฆราวาสท่านประกอบอาชีพหลักก็คือเป็นเกษตรกร ประวัติด้านการอุปสมบทและการครองสมณเพศ เมื่อครั้งที่ท่านเป็นฆราวาส เป็นผู้มีจิตใจธรรม มีจิตคิดออกบวช ของท่านเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เลี้ยงดูตนเองได้ จึงได้ตัดสินใจออกบวชในพระพุทธศาสนา วันที่ สี่ กรกฎาคม ห้าสิบเอ็ด วัดโพเครือ อำเภอนาว่า จังหวัด ในขณะนั้นท่านมีอายุ หกสิบสี่ ปี และมาประจำอยู่ที่วัดศรีสมพร บ้านมานาน้อยตลอดมา
งานขาวดำ
การดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสมพรบ้านนาน้อย แทนเจ้าอาวาสวัดคนเดิมที่มรณภาพไป ในขณะดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดนี้ท่านได้ประพฤติตนเป็นภิกษุที่ดี เป็นที่ยอมรับนับถือ เคารพศรัทธาของอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนทั่วไป เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นผู้นำในพิธีกรรมทางศาสนาและประเพณีต่างๆ ในชุมชนมาโดยตลอด ประวัติด้านการเจ็บป่วย ปกติแล้วท่านพระอธิการเจริญจิตตคุตโต เป็นผู้สุขภาพแข็งแรง มีอาพาธน้อย แต่ด้วยท่านนั้นบวชเมื่ออายุมากแล้ว ร่างกายก็อ่อนแอลงตามวัย การไปพบหมอพบแพทย์ก็ถือว่าน้อยมาก ปกติแล้วท่านก็จะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแล้วก็หายนะครับ ไม่คิดว่าการอาพาธของท่านจะมาเร็ว แล้วก็นำท่านจากโลกนี้ไปอย่างรวดเร็ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านมีอาการหอบหายใจไม่สะดวก ลูกหลานและญาติผู้อุปถากพาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนาว่า หมอได้ทำการตรวจรักษา
ใช่ค่ะ
แล้วอนุญาตให้กลับมารักษาตัวที่วัด ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านพระอธิการเจริญจิตตคุตโตมีอาการอาพาธกำเริบ หยุดหายใจถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาที ยังความเศร้าอาลัยแก่คณะลูกหลาน ชาวบ้านนาน้อย อุบาสกอุบาสิกา พุทธศาสนิกชนที่เคารพศรัทธาโดยทั่วกัน สิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี จำนวน สิบเจ็ด พรรษา อันความตายไม่มีแบ่งเรื่องเพศ อันความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา อันความตายไม่จำกัดวันเวลา อันความตายไม่นำพาเรื่องของวัย อันความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น อันความตายไม่สำคัญตายที่ไหน อันความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไร อันความตายนั้นไซร้ที่ยั่งยืน
ช่วงนี้เชิญท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมงานฌาปนกิจในครั้งนี้สงบนิ่งไว้อาลัยเพื่อน้อมนำส่งดวงวิญญาณของพระธิการเจริญจิตตคุโธสู่สุคติเชิญทุกท่านสงบนิ่งในเวลาอันสมควรเชิญครับ ขอบคุณครับ ดินจะกบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเอาซากสิ้นให้สาบสูญ แต่ความดียังมีอยู่คอยค้ำคูณ คอยเทิดทูนแทนซากที่จากไป ต่อไปทอดผ้าไตรบังสกุลนะครับ ซึ่ง ประธาน ฝ่ายฆราวาสนะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองท่านสุภชัยโพสุช่วงนี้อนุญาตเรียนเชิญท่านสุภชัยโพสุครับเรียนเชิญครับ
ใช่ใช่ที่สุดที่อยู่
เก่าเลยเราไม่ได้เคยเข้าเลย
ว่า
เห็นแล้วก็ซ้ำเก่านี่ก็เลย
เข้าบุกเกิด
ดูแลสุขภาพดีนะ
ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระมหาสมัครวรปุโน ปริญญาเก้าประโยครองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม ได้เป็นพระผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอนิมนต์ครับ
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกุศล ธัมมาอกุศล ธัมมา พยากตาธัมมา กตเม ธัมมา ยะสเม สมาเย กามากุศล ตังโอปานังโหติโสมนัสสะสะกตังญาณสัมปโย โลปาลัมมานังวาส ตา มนังวา คันตาลัมมนังวาลาสาลัมมนังวาโพ ตาปา ลัมมนังวายังยังวาปนาลาปตสเม สมาเย ปัสโส โหติอเวเกโก เย วาปนาตาสมิงสมาเย อัญเย เป ติปเต